สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่อง squeeze theorem นะครับ ซึ่งเป็นอีกทฤษฎีบทที่เราใช้ในการแสดงหรือว่าการคำนวณลิมิตนะครับ ก็ทฤษฎีบทบอกว่าอย่างนี้นะครับ เวลาเราอยากคำนวณลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยนะครับ แล้ว f(x) เนี่ยมันอยู่ระหว่าง 2 ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ฟังก์ชันนี้ลิมิตมันออกมาครับเป็นค่าเดียวกัน ก็จะได้ว่าตัวตรงกลางเนี่ยก็ลิมิตเป็นตัวเดียวกันด้วยนะครับ พวกนี้ก็มักจะใช้กับฟังก์ชันพวก sin x cos x นะครับในระดับการเรียนแคลคูลัสง่ายๆเลยนะครับ หรือถ้าเป็นสูงขึ้นหน่อยก็จะเป็นใช้กับฟังก์ชันอื่นๆนะครับที่คล้ายๆกันนะแล้วก็มีขอบเขตคำว่ามีขอบเขตตัวนี้ก็คือหมายถึงว่ามันมีฟังก์ชัน 2 อันมากั้นตัวที่เราสนใจอยู่นะครับ ดูตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะครับ อธิบายเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเปล่าๆอย่างเช่นอันนี้นะครับ ข้อแรกผมใส่นี่มาให้ดูก่อนว่าถ้าเราถามถึงลิมิต sin x อย่างเดียวเนี่ยนะครับ sin x เมื่อ x ไปบวก infinity เนี่ยเราก็รู้ว่าฟังก์ชัน sin x เนี่ยนะครับมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะ ดังนั้นเวลาเราดู x ไปบวก infinity เนี่ยมันก็ไม่ได้วิ่งเข้าหาจุดใดจุดหนึ่งนะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอันนี้ก็คือที่เราเรียนไปแล้วตั้งแต่คลิปแรกเลยนะการดูลิมิตจากการคำนวณลิมิตจากการดูกราฟเนี่ยแล้วตัวเนี้ยเราก็เลยตอบว่ามัน does not exist นะครับ ดังนั้นลิมิต sin x เมื่อ x ไปบวก infinity ตรงนี้ does not exist นะครับ เพราะว่ามันก็วิ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่างลบ1กับ1นะครับ อีกรอบนะครับ เดี๋ยววาดรูปเล็กๆตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับเผื่อคนจะจดนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่างลบ1กับ1เนี่ยไม่ได้วิ่งเข้าหาจุดใดจุดหนึ่ง ก็เลยเรียกว่าลิมิต sin x เนี่ยนะครับเมื่อ x ไปบวก infinity มัน does not exist นะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูที่ไปบวก infinity เนี่ยลิมิต sin x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ก็ที่ผมบอกไปว่าปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะกั้นทีละอันก่อนเนาะอันนี้คือพูดถึงนี้จบแล้ว ต่อไปผมกำลังพูดถึงกรอบนี้โดยทั่วไปเวลาเราหาลิมิตเนี่ยก็คือเราแทนค่าเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าออกมาเป็นจริงแล้วก็ตอบเลยนะครับนี่ในข้อนี้ก็เหมือนกันนะลิมิต sin x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยเราอาจจะดูแทนค่าไปดื้อๆเลยก็ได้ sin 0 sin 0ก็ตอบ0แค่นั้นเองนะหรือว่าถ้าเราดูจากกราฟก็ได้เหมือนกันนะครับ กราฟก็แบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าเวลา x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยมันก็วิ่งหาจุดนี้เหมือนกันเนี่ยวิ่งเข้าหาจุดนี้ ซึ่งจุดนี้คือ y เป็น0ก็เลยตอบ0นี้เป็นต้นนะครับ หรืออีกอันนึงนะครับ ตัวเนี้ยลิมิต sin x ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้1ถ้าเราแทนตรงๆก็คือ ไซน์1ส่วน1มันก็คือไซน์1แค่นั้นเองนะไม่ได้คิดมากหลาย1กราฟก็กราฟเดิม1อยู่ตรงไหนขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็วิ่งเข้าหาจุดที่เดียวอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือทบทวนอันเก่า แต่คราวนี้พอมันเป็นอันใหม่เงี้ย ลิมิต sin x ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้บวก infinity เราอย่าเพิ่งไปดูจากอันเก่าว่าอ๋อ does not exist เพราะว่ามันคนละฟังก์ชันกันแล้วนะ อันนี้ sin x เฉยๆนะครับ อันนี้ sin x ส่วน x แล้วก็อย่าไปเทียบกับตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน x เข้าใกล้1นี่ x ไปบวก infinity นะครับ อันนี้อ๋อแล้วก็มีอันนี้ด้วยลืมไปนะครับ ว่าอันนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะครับ แต่มันวิ่งลิมิตเนี่ยมันอันนี้ x เข้าใกล้1นี่ x เข้าใกล้0นี่ x เข้าใกล้บวก infinity เนี่ย มันก็ใช้คนละทฤษฎีบทกัน ทฤษฎีบทอันนี้คืออันที่ง่ายที่สุดก็คือแทนค่าเข้าไปตรงๆแล้วมันออกมาเป็นจำนวนจริง พอออกมาเป็นจำนวนจริงก็เลยตอบได้เลย ตอบตามนี้เลย sin 1หรือลิมิต sin x ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ยก็ตอบ sin 2ส่วน2นะ ไม่อันนี้คือแบบนี้ไม่ได้มีอะไร ที่ต้อง ทำเพิ่มเติมนะครับ เพราะมันแทนค่าออกมาก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อย่างนี้นี่คือที่เราเพิ่งเรียนไป ในคลิปก่อนหน้านี้เล็กน้อยเนี่ยว่าถ้าเราไปใช้ทฤษฎีบทตรงๆ คือลองแทนเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันออกมาเป็น ไซน์0ส่วน0เนี่ยซึ่งก็คือเป็น0ส่วน0พอเป็น0ส่วน0เนี่ย มันก็เป็น indeterminate form ดังนั้นเราไม่สามารถ ใช้ทฤษฎีบทแบบนี้ได้ที่แทนปุ๊บตอบเลยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เป็นทฤษฎีบทที่ผมให้ท่องนะว่าตัวนี้เท่ากับ1นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีแบบฝึกหัดที่มันเป็นเกี่ยวกับ รูปแบบ0 0 0ที่มันเป็นตรีโกณเนี่ยเราก็จะจัดรูปให้มันเข้ากับอันนี้นะ แล้วก็พยายามตอบว่ามันที่จริงมันเท่ากับเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็คือมาถึงทฤษฎีบทเนี้ยนะ squeeze theorem เนี่ยเราจะมาใช้กับรูปแบบอันนี้ ใช้แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าอันนี้มัน x ไป0ใช่ไหมแบบนี้ก็ไม่ใช่เพราะอันนี้ x ไป infinity อะไรเงี้ยคือ ทั้ง3อันเนี้ยนะครับฟังก์ชันเดียวกันแต่ลิมิตไปคนละที่เนี่ยเราก็ใช้ทฤษฎีบทคนละแบบนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดเราไปใช้แบบนี้เราแทนไม่ได้อยู่แล้วเพราะอันนี้ไม่ใช่จำนวนจริงนะคือตัวนี้นี่คือหมายว่าแทนเข้าไปแล้วทุกอย่างเป็นจำนวนจริง ส่วนอันนี้ เราก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะอันนี้มันรูปแบบ0ส่วน0แต่อันนี้มันไม่ใช่รูปแบบ0ส่วน0นะถ้าเราแทน infinity เข้าไปคล้ายๆมองลิมิตที่ infinity เนี่ยลิมิต sin x เมื่อ x ไป infinity เราก็รู้ละอันนี้ does not exist ส่วนลิมิต ตรงนี้ก็ไป infinity มันคล้ายๆมันเป็นรูปแบบ ถ้าดูรูปแบบมันนะมันก็คือรูปแบบ does not exist ส่วน infinity เนี่ยซึ่งมันไม่ได้มี อะไรรับรองว่าจริงๆเท่ากับเท่าไหร่กันแน่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเรานึกถึง squeeze theorem ได้ตรงที่ว่าถึงแม้จะเป็น does not exist เนี่ย แต่มันก็คือมันเป็น does not exist เพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่างลบ1ถึง1ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็น does not exist แต่ตรงเนี้ยเราก็รู้ว่าอ๋อที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ does not exist ที่ว่าเนี่ยมันก็วิ่งไปลบ1ถึง1เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันก็เป็น constant อย่างหนึ่งแล้วเราก็รู้แล้วว่า constant เนี่ยนะครับ เราก็รู้แล้วว่า constant เนี่ยพอหารด้วย infinity เนี่ยมันตอบ0ดังนั้นไม่ว่ามันจะอยู่ที่ลบ1ที่0ที่1ส่วน2ที่1อะไรพวกนี้นะครับวิ่งไปวิ่งมาขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยแต่พอ infinity หารเนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อ constant หารด้วย infinity เราตอบ0เนี่ยดังนั้นเราก็เล็งแล้วว่าตรงเนี้ยลิมิตเท่ากับ0นะครับถ้านี้ที่ถ้าเราเดาคำตอบนะแต่วิธีการคำนวณจริงๆให้มันเป็นไปตามทฤษฎีบทเนี่ยก็คือเราจะนึกถึง squeeze theorem นะครับเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนนะก็คือการคำนวณเป็นแบบนี้นะก็คือผมก็เขียนงี้ว่า sin x เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันก็อยู่ระหว่างลบ1ถึง1นะซึ่งก็คือเข้ากับตรงนี้ก่อนนะว่าเวลาเราสนใจลิมิตของ f(x) เนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เรารู้ว่ามันอยู่ระหว่าง2ตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็รู้แล้วว่า sin x เนี่ยอยู่ระหว่างลบ1ถึง1นะสำหรับทุก x ที่เป็นจำนวนจริงอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือผมก็ทำให้มันเหมือนตัวนี้นะครับอันนี้ sin x ส่วน x ผมก็เลยเอา x หารตลอดนะครับคราวนี้เวลาเอา x หารตลอดนี่อย่าลืมว่าเวลาเป็นอสมการเราต้องระวังเครื่องหมายบวกลบด้วยนะอันนี้ผมเอาเฉพาะทุก x ที่มากกว่า0แล้วกันนะเป็นเวลาเป็นบวกปุ๊บหารตลอดได้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็น0หารไม่ได้เนาะด้วย0ไม่ได้ไม่นิยามส่วนถ้าหารด้วยจำนวนจริงลบเนี่ยมันเครื่องหมายมันจะสลับนะครับตอนนี้ผมเอาเฉพาะเป็นบวกแล้วกันเพราะว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูลิมิตที่บวก infinity อยู่แล้วนี่ดังนั้นผมก็สนใจเฉพาะ x ที่เป็นบวกก็พอหลังจากนั้นผมก็ใช้ squeeze theorem บอกได้ว่าไอ้ลิมิตนะครับลิมิตตัวข้างซ้ายกับข้างขวานี่เป็นไงลิมิตตัวข้างซ้ายนะครับลิมิตลบ1ส่วน x เมื่อ x ไปบวก infinity ตรงนี้นี่เห็นได้ชัดละเราเคยทำละว่ามันเราก็มองเป็น constant หารด้วย infinity ตอบ0ทันทีนะครับแล้วก็ลิมิตของตัวด้านขวานะครับก็1ส่วน infinity ก็ตอบ0ดังนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่าเนี่ยไอ้ sin x ส่วน x ที่เราสนใจนะเราสนใจ sin x ส่วน x นะครับที่ x ไปบวก infinity แล้วเราก็รู้ว่ามันอยู่2ตัวเนี้ยนะครับอยู่ระหว่าง2ตัวนี้แล้วลิมิตข้างซ้ายเอ้ยไม่ใช่ลิมิตข้างซ้ายลิมิตของตัวฟังก์ชันข้างซ้ายเนี่ยนะครับนะลิมิตเวลา x ไปบวก infinity เนี่ยก็ตอบ0แล้วก็ลิมิตของฟังก์ชันเนี้ยนะครับเมื่อ x ไปบวก infinity ก็ตอบ0แสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้ลิมิตมันเท่ากันคือ0แล้วก็เลยสรุปได้ว่าไอ้ตัวตรงกลางลิมิตก็เป็น0ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ลิมิตของไอตัวตรงกลางเนี่ยนะครับ sin x ส่วน x เมื่อ x ไปบวก infinity เนี่ย ก็เท่ากับ0ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยได้ตัวนี้นะครับว่า ลิมิตเท่ากับ0นะครับ อย่างนี้ ก็เหลือตัวสุดท้ายตรงนี้ตัวนี้นะครับที่เรากำลังจะทำ ซึ่งมันก็ยังเป็น sin x ส่วน x อยู่ดีและ x ไปลบ infinity ซึ่งก็แนวคิดก็แบบเดียวกันอีกนะว่ามันไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้แทนออกมาเป็นตัวจริง แล้วมันก็ไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นรูปแบบ0ส่วน0อันนี้ก็ยังเป็นรูปแบบเป็นยังไงเป็น does not exist หารด้วยลบ infinity นะครับดังนั้นเราก็นึกถึง squeeze theorem อีก ดังนั้นเราก็ทำแบบเดิมนะครับเพราะเราอยากได้ sin x ส่วน x เนี่ยมันก็คือทำแบบเดิมนะครับเป็นแบบนี้ sin x อยู่ระหว่างลบ1ถึง1ทุก x ที่เป็นจำนวนจริง คราวนี้ผมจะหารด้วย x นะครับเพราะว่ามันจะได้เป็น sin x ส่วน x ผมก็หารด้วย x เอา x หารตลอดแต่ตรงนี้นี่ นิดนึงนะตรงที่เพราะว่าผมจะเอา x ไปลบ infinity นะผมเอา x ที่มันน้อยกว่า0หารเนี่ย มันก็เลยต้องสลับนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะสลับเครื่องหมาย อันนี้ คนเรียนม.ปลายควรจะจำได้นะครับว่าเวลาเรามี a มากกว่า b นะครับแล้วก็เรามี constant c ที่น้อยกว่า0นะเป็นลบเนี่ยเวลาเราเอาจำนวนลบคูณทั้งสองข้างเนี่ย เครื่องหมายมันจะเปลี่ยนจากมากเป็นน้อยนะครับคือมันต้องสลับน้อยเป็นมากมากเป็นน้อยนะครับดังนั้นตรงนี้ผมก็เลยสลับเครื่องหมายนิดหน่อยนะหวังว่าคงไม่งงนะจากน้อยก็เลยเป็นมากน้อยก็เลยเป็นมากเนี่ยเพราะว่าผมเอา x ที่น้อยกว่า0นะมาหารตลอดนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำมุกเดิมแล้วว่าไอ้ลิมิตเดี๋ยวนะขอเขียนอีกรอบกันนะครับ ให้มันจะได้เหมือนเดิมนะมันก็จะเป็น มากกว่าเท่ากับตัวนี้เนาะ1ส่วน x นะครับ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับลบ1ส่วน x นะครับ ทุก x ที่น้อยกว่า0อย่างนี้หลังจากนั้นผมก็บอกเหมือนเดิมนะว่าลิมิต ของฟังก์ชัน2เนี่ยนะครับ นะ เวลา x ไปลบ infinity ก็ constant ส่วน infinity ก็ตอบ0นะสรุปว่าเราทำแบบเดิมแหละแต่เครื่องหมายมันสลับกันนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็คือได้ว่าลิมิตตัวนี้ก็0ลิมิตตัวนี้ก็0ก็เลยได้ว่าไอ้ตัวตรงกลางลิมิตก็0ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลิมิต sin x ส่วน x เมื่อ x ไปลบ infinity เนี่ยก็0ด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ตอบ0เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมให้เวลาจดนะครับ ตามนี้นะครับใครจดไม่ทันกด pause ไว้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบรอก็ได้นะครับระหว่างจดไปฟังไปก็ได้นะครับก็คือ ตัวนี้ กราฟมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็เวลา x ไปบวก infinity มันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงต่อไป ลิมิตก็เลย does not exist นะครับ ส่วนลิมิต sin x เมื่อ x เข้าใกล้0ตรงนี้มันเป็นจำนวนจริงธรรมดาเราแทนเข้าไปเนี่ย sin 0ก็ตอบ0แค่นั้นเองนะ อันนี้ก็เช่นกันนะลิมิต sin x ส่วน x เวลา x เข้าใกล้1เนี่ยเราแทนเข้าไปออกมาเป็นจำนวนจริงทุกประการ x เข้าใกล้2ก็ sin 2ส่วน2ก็ออกมาเป็นจำนวนจริงก็เลยตอบได้เลยนะครับ ส่วนลิมิต sin x ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยถ้าเราแทนเข้าไปแบบเลียนแบบตรงนี้นะครับมันออกมาเป็น0ส่วน0มันก็เลยยังตอบเลยไม่ได้ ก็จะนึกถึงทฤษฎีบทมากกว่าที่ผมให้ท่องไปเลยนะครับว่าลิมิต sin x ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้0เท่ากับ1แล้วก็มีตัวอย่างเยอะแยะแล้วนะครับใครลืมก็ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับพวก sin 3x ส่วน sin 5x เนี่ยก็เราก็ทำไปแล้วนะครับ โอเค คราวนี้สองอันนี้นี่ครับที่เราเพิ่งเรียนใหม่เนี่ยมันไม่ได้เหมือนอันที่ผ่านมาเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบเป็นจำนวนจริง มันก็ไม่ถึงกับ does not exist อย่างเดียวเพราะมันมีหารด้วย infinity ตัวนี้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นรูปแบบ0ส่วน0นะครับเราก็เลยใช้ squeeze theorem บอกว่าไอ้ sin x ส่วน x เนี่ยมันอยู่ระหว่าง2ฟังก์ชันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้2ฟังก์ชันนี้ลิมิตมันเท่ากันออกมาเป็น0ไอ้ตัวตรงกลางก็ลิมิตปิด0ด้วยนะครับก็เลยตัวนี้ตอบ0ตัวนี้ตอบ0ก็เลยจบ ตัวอย่างอันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปตัวอย่างถัดไปเลยนะครับใครจดไม่ทันหรือฟังไม่ทันก็กด pause กดฟังซ้ำได้นะครับ นี่ตัวอย่างถัดไปนะครับอันนี้ผมก็ไม่วาดรูปด้วยนะทำแบบเดิมแล้วเนาะก็คือถ้าเราดูรูปแบบนะครับลิมิต x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยมันเป็น0นะครับส่วนอีกลิมิต sin x เนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวนะครับอันนี้มันแทนได้เลย อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะว่ามันแทนได้เลยนะครับ ก็คือแทน0เข้าไปเนี่ย0กำลังสอง sin 0มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะมันเป็น0คูณ0ก็เลยตอบ0แค่นั้นเองนะครับอันนี้เอามาให้ดูอีกรอบแต่ว่ามันจะมีตัวนี้อย่างนี้ที่จริงผมเอาไปใส่หน้าเดียวกันก็ได้เนาะ นะครับ อย่างนี้โอเคต่างกันนะครับตรงนี้เพราะว่า x เข้าใกล้0แล้วผมแทน0เข้าไปได้เลยนะครับมันก็ออกมาเป็นจำนวนจริงตามปกติก็เลยเสร็จละนะแทนแล้วตอบเลยนะครับแต่ว่าอย่างเช่นอันนี้นะครับเราต้องพิจารณาให้ดีนิดนึงนะนี้ถึงแม้ว่าจะไปบวก infinity แต่ว่าอย่าไปเพิ่งไปท่อง sin x ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ตอบ does not exist นะครับเพราะว่าอันนี้มัน1ส่วน x มันไม่ใช่ sin x นะครับอันนี้ผมเทียบให้ดูว่าอันนี้เราเรียนไปแล้วว่าลิมิตของ sin x เมื่อ x ไปบวก infinity เนี่ย ขอโทษครับเดี๋ยวเขียนบวก infinity ก่อนนะ เราเลยนึกถึงกราฟอันนี้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันก็เลยแบบว่าเวลา x ไปบวก infinity มันก็กราฟก็ยังขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้เข้าหาจุดไหน มันก็เลยเป็น does not exist ซึ่งจะต่างกับ ตัวนี้นะครับที่อันนี้มัน sin 1ส่วน x เราจะเห็นว่าถ้าเราแทน infinity เข้าไปนะครับ1ส่วน infinity ก็ตอบ0นะครับหมายถึงรูปแบบลิมิตนะที่ผมเคยสอนไป ไม่ใช่การคำนวณจำนวนจริงนะกำลังคำนวณลิมิตนะครับแล้วรูปแบบลิมิต1ส่วน infinity คือตอบ0มันก็ตอบ sin 0แค่นั้นเองนะครับ มันก็เลยตอบ0แค่นั้นเองนะครับ อ่ะตัวอย่างถัดไปนะครับใครจดไม่ทันกด pause ไว้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับ squeeze theorem แต่ว่าไอ้พวก sin พวก cos พวก tan เนี่ยบางทีนักเรียนอาจจะ สับสนหรือว่าเอามาปนกันเนี่ยผมก็เลยเอามาแยกให้ดูไปเลยนะครับว่า พื้นฐานสำคัญเนี่ยในการคำนวณลิมิตเนี่ยอย่างแรกก็คือเรานึกถึงกราฟนะครับตามคลิปแรกถ้ามีกราฟอาจจะนึกถึงกราฟดูกราฟตอบเลยอันที่2คือแทนค่าตามทฤษฎีบทไปดื้อๆก่อนเลยนะครับดูรูปแบบมันก่อนแล้วเวลาเจอโจทย์ลิมิตเนี่ยยังไงเราต้องดูรูปแบบมันก่อนครับว่ามันเป็นรูปแบบไหนนะเราจะได้เลือกใช้วิธีทำให้ถูกวิธีนะครับ ไม่ใช่เกิดจากการท่องไปเรื่อยนะเจอไซน์เนี่ยท่องไปละว่าตอบ1หรือตอบ does not exist เนี่ยอย่าไปท่องจำแบบนั้นนะครับเราต้องแทนค่าดูรูปแบบลิมิตก่อนผมถึงที่ผ่านมาผมถึงแบบแทนให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ดูรูปแบบเราจะได้รู้ว่าเราทำยังไงดีนั้นวิธีที่2คือถ้าเราไม่ได้มีกราฟมาให้เนี่ยนะครับโจทย์ไม่ได้มีกราฟมาให้แล้วก็เราก็ไม่ได้วาดกราฟเองอยู่แล้วเนี่ยนั่งแทนค่าดูรูปแบบลิมิตก่อนถ้าแทนค่าออกมาแล้วมันออกมาเป็นจำนวนจริงตามปกติเนี่ยก็ตอบได้เลยนะครับไม่ได้จะตั้งโจทย์ยากอะไรมากมาย อันนั้นก็คือแสดงว่าแทนปุ๊บออกมาเป็นจำนวนจริงตามปกติทุกอย่าง คำนวณตอบเลยเนี่ยก็อันนั้นทำไปได้เลยนะครับแทนค่าแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่จำนวนจริงเนี่ยผมก็สอนในคลิปที่3แล้วนะครับว่าพวกหารด้วย infinity หรือหารด้วย0เนี่ยมันควรจะตอบว่ายังไงบ้างนะครับดูลิมิตซ้ายดูลิมิตขวาหรืออะไรทำนองนั้นนะครับแล้วต่อมามันก็จะมีข้อยกเว้นที่เราเรียนเพิ่มนะครับ พวก0ส่วน0 infinity ส่วน infinity แล้วก็ infinity ลบ infinity ที่เราจะต้องเรียนเพิ่มตอนหลัง อันนี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้เราเรียนเพิ่มตอนหลังทฤษฎีเพิ่มเติมในคลิปนี้เนี่ยก็คือ squeeze theorem ในกรณีที่มันเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าก็อย่าไปท่องอะไรมากอันนี้ผมก็เลยมีตัวอย่างให้ดูว่า เราต้องกลับไปพื้นฐานนะเพราะเวลาโจทย์ที่เราเจอจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่ได้แยกให้อยู่แล้วในข้อสอบนะว่าแบบข้อนี้ตอบแบบนี้ใช้วิธีนี้มันเราไม่ได้บอกอยู่แล้วเราเอาโจทย์ให้อย่างเดียวนักเรียนก็ต้องดูรูปแบบเอาเองให้เป็นนะครับว่าโจทย์รูปแบบนี้เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบไหนนะลิมิตข้อนี้นะครับก็นั่งแทนค่าดูรูปแบบก่อนจะได้เลือกใช้ถูกวิธีนะครับก็จะได้คำตอบที่ถูกต้อง มาดูข้อถัดไปนะครับ อันนี้ต่างอีกนะลิมิตไซน์1ส่วน x คราวนี้ x ไป0ไง เราก็รู้ว่าเนี่ย อ๋อสักครู่นะครับ เพื่อให้ง่ายขึ้นเดี๋ยวผมเอาศูนย์ด้านขวาอย่างเดียวก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวบางคนจะงงจะยากไป เอาลิมิต sin 1ส่วน x เมื่อ x เข้าศูนย์ด้านขวา เราก็รู้แล้วเนี่ยว่า ถ้าเราแทนศูนย์ด้านขวาเข้าไปตรงนี้นะครับ คือไอ้1ส่วน x เนี่ยนะครับ หรือเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านขวา1ส่วน0ด้านขวาเนี่ยนะครับ มันไปบวก infinity ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะหารด้วย0แล้วก็ไม่ใช่0ส่วน0เนี่ย ไม่ใช่ indeterminate form แต่เป็น constant ตัวอื่นที่หาร ด้วย0เนี่ย เราจะตอบว่าอะไรเนี่ย ดูเครื่องหมาย ดูลิมิตซ้าย ดูลิมิตขวาอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือดูเครื่องหมายละ1ส่วน0นี่ตอบ infinity แน่ๆ และมันเป็นบวกทั้งคู่ก็เลยตอบบวก infinity อย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าไอ้1ส่วน x ตรงนี้นะครับ มันคือบวก infinity ข้อนี้มันก็เลยเหมือนอะไร เหมือนโจทย์ลิมิต sin y แล้วกันนะ เมื่อ y ไปบวก infinity นะครับ ก็คือมอง1ส่วน x เป็น y นะครับ แล้วเวลา x ไปสู่ด้านขวา y มันไปบวก infinity ตามที่ผมอธิบายตรงนี้นะครับ มันก็เลยออกมาเป็น does not exist นะครับ ใครมองออกตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยจะตอบ does not exist ไปเลยก็ยังได้นะครับ อันนี้ผมแค่อธิบายเฉยว่ามันมองเหมือนกันได้นะครับ แต่ว่าพออันนี้เนี่ยก็จะต่างกันอีกนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน does not exist เนาะแต่ตอนที่เรารู้เนี่ยลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยนะครับ แต่นี่มันศูนย์มันก็เลยเหมือนมีศูนย์คูณกับ does not exist นะครับ อันเนี้ยมันก็เลยเป็นแบบ อันเนี้ยถึงแม้ว่าจะ does not exist แต่เราก็รู้ว่ามันอยู่ระหว่างลบ1กับ1แล้วศูนย์คูณจำนวนจริงระหว่างลบ1กับ1เนี่ยนะครับนะไอตัวแรกเนี่ยนะครับ ตัวแรกเนี่ยมันศูนย์ ส่วนไอตัวที่2เนี่ยมัน does not exist แต่มันเป็น does not exist ที่มันก็วิ่งอยู่ระหว่างลบ1ไปถึง1เนี่ยวิ่งไปวิ่งมา แล้วเราก็รู้ว่า เอาศูนย์เนี่ยนะครับ คูณจำนวนจริงอะไรก็ตามเนี่ยลบ1ถึง1มันก็ตอบศูนย์หมดแหละ ดังนั้นเราก็เดาได้แหละว่าตรงนี้ตอบศูนย์นะครับ ส่วนตอนที่เราจะแสดงวิธีทำเนี่ยเราก็จะ ใช้ squeeze theorem นะ เราก็ทำแบบเดิมนะว่า sin 1ส่วน x เนี่ย ไม่ว่าค่าไหนก็ตามเนี่ยยังไงมันอยู่ระหว่างลบ1กับ1อยู่แล้วนะครับ ทุก x ที่เป็นจำนวนจริง ที่ไม่ใช่ศูนย์เนาะหารด้วยศูนย์ไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันหารด้วยศูนย์ แต่เราไม่ต้องสนใจนะเวลาดูลิมิต x เข้าศูนย์คือ x เราไม่เอา x เป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเป็นไงเราอยากได้ x กำลังสองคูณ sin 1ส่วน x ผมก็เลยเอา x กำลังสองคูณตลอดนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะ ทุก x ที่เป็นจริงที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องหมายบวกลบแล้วเนาะเพราะว่า x กำลังสองเนี่ยยังไงมันมากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่แล้วนะเดี๋ยวนะ x กำลังสองนี่ไม่เป็นลบอยู่แล้ว พอไม่ได้เป็นลบก็คือคูณก็คูณตามปกติไม่ได้ต้องกังวลว่าจะต้องสลับเครื่องหมายอะไรนะครับ หลังจากนั้นผมก็บอกว่าอย่างนี้ว่า ลิมิตลบ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยอันนี้แทนตรงๆเนาะก็0กำลังสองตอบ0เนี่ย แล้วก็ลิมิตของ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย ก็ตอบ0อยู่ดี เราก็เลยบอกว่าเนี่ยไอตัวที่เราสนใจนะลิมิตx กำลังสอง sin 1ส่วน x เนี่ยมันอยู่ระหว่าง2ตัวนี้ แล้วก็ลิมิตของ2ตัวเนี้ยนะครับตอบ0เหมือนกันนะดังนั้นลิมิตตัวตรงกลางก็ตอบ0เหมือนกันนะครับเราก็เลยสรุปว่าตรงนี้เท่ากับ0นะ เพราะฉะนั้นนะครับลิมิต x กำลังสอง sin 1ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยก็จะตอบ0นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับเผื่อใครอยากทำเพิ่มก็คือถ้าเปลี่ยน sin เป็น cos เราก็ทำแบบเดียวกันได้นะครับนี่ผมเอาโจทย์ให้แล้วก็เอาคำตอบให้เลยนะครับแล้วก็นักเรียนลองทบทวนเนื้อหาแล้วลองคิดเอาเองว่าทำไมคำตอบเป็นอย่างนั้นนะครับคิดเองคำนวณเองแล้วก็ตรวจสอบคำตอบเองไปก่อนนะครับ ข้อแรกก็คือตรงนี้นะครับลิมิตเดี๋ยวนะลืมเขียนข้อ1นะครับ ลิมิต cos x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยครับตอบ1พอข้อ2ก็คือ ลิมิต cos x เมื่อ x ไปบวก infinity เนี่ยตอบ does not exist นะครับ แล้วก็ข้อ3นะครับลิมิต cos 1ส่วน x เมื่อ x ไป0เนี่ย does not exist นะครับ ต่อไปข้อ4นะครับ โจทย์นี้ผมอ่านโจทย์ให้ฟังเผื่อนักเรียนบางคนอ่านลายมือผมไม่ออกนะลิมิต cos 1ส่วน x เมื่อ x ไปบวก infinity นะครับเท่ากับ1ตรงนี้ผม ลืมเขียนบวกอีกแล้วนะครับบางทีไม่ได้เขียนบวกเพราะว่า มันก็เหมือนการเขียนจำนวนเนาะเวลาเป็นบวกนี้ไม่ได้เขียนเครื่องหมายข้างหน้านะครับต่อไปข้อ5นะครับข้อ5ก็คือลิมิต cos x ส่วน x เมื่อ x เข้าศูนย์เนี่ยอันนี้ does not exist นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นข้อ6ลิมิตก็คือ ลิมิต cos x ส่วน x เมื่อ x ไปบวก infinity นะครับตอบ0แล้วก็ข้อ7นะครับ ลิมิต x cos x เมื่อ x เข้าศูนย์นะครับเท่ากับ0แล้วก็ข้อ8นะครับลิมิต cos ลิมิต x กำลังสอง cos 1ส่วน x เมื่อ x เข้าศูนย์เนี่ยเท่ากับ0นะครับลองทำเองนะครับ8ข้อ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายละก็คือโจทย์บางข้อมันอาจจะผสมก็ได้นะครับมันไม่ได้มีแค่ sin กับ cos เช่นแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเราดูรูปแบบลิมิตก่อนนะเวลา x ไปบวก infinity เนี่ย x กำลังสามก็ไปบวก infinity และตรงนี้อยู่ระหว่างลบ1กับ1เอา10คูณก็อยู่ระหว่างลบ10กับ10ดังนั้นเอารูปแบบตรงข้างบนเนี่ยนะครับมันเป็น infinity ลบพวก constant ลบ10ถึง10เนี่ยลบ10ลบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็เป็น infinity อยู่ดีดังนั้น รูปแบบลิมิตนะครับ ถ้าเราแทนไปดื้อๆก่อนดูรูปแบบลิมิตเนี่ย ข้างบนก็ infinity แหละครับส่วนข้างล่างก็เช่นกันนะเวลา x มีค่ามากๆเนี่ยตรงนี้ก็เยอะตรงนี้ก็เยอะรวมกันก็เยอะนะมันเป็นรูปแบบ infinity ส่วน infinity นะครับพอเป็น infinity ส่วน infinity เนี่ยเราก็ใช้กฎไม่ใช่ใช้กฎใช้เอาตัวมากสุดหารนะครับซึ่งจะเห็นว่า ข้างบนนี้นะครับ ตัวเยอะคือตัวไหนก็คือ x กำลัง3เนาะเพราะยังไงอันนี้มันก็ที่ผมบอกไปมันก็อยู่ระหว่าง 10 ถึงลบ10 แค่นั้นเองนะ อันนี้ไป infinity แน่นอนนะครับ ดังนั้น x กำลัง3เยอะกว่า ผมก็เลย ดึง x กำลัง3ออกมานะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเหลือ1ลบ10 sin x ส่วน x กำลัง3นะครับ ส่วนตัวส่วนนะครับ มันมี x กับ x กำลัง4เนี่ย ผมก็ดึง x กำลัง4ออกมานะครับ เยอะสุด มันก็จะเหลือ 7 ส่วน x นะครับ แล้วก็บวก 5 นี้ เมื่อ x เข้าใกล้บวก infinity แล้วเราก็เอา สองตัวนี้ตัดกันนะครับ มันก็จะเหลือแค่ 1 ส่วน x แล้วก็ มี 1ลบ10 sin x ส่วน x กำลัง3ส่วนข้างล่างก็จะมี 7 ส่วน x บวก 5 นะครับ อย่างนี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาคำตอบอย่างเดียวเนี่ยเราคิดในใจก็ได้นะ ก็คืออย่างเช่นตัวแรกเนี่ย1ส่วน x เมื่อ x ไปบวก infinity เราก็รู้แล้วว่า1ส่วน infinity ตอบ 0 ดังนั้นไอตัวแรกเนี่ยนะครับตอบ 0 ละ ตัวถัดไปล่ะ 1 ก็ constant นะครับเนี่ยลอกมาเฉย ลบอะไรอันเนี้ย ถ้าเกิดใครคล่องแล้วเนี่ยคิดในใจก็ได้นะครับ โดย ถ้าเป็นข้อสอบแบบเติมคำหรือว่า แบบ multiple choice เนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องแสดงวิธีทำอย่างละเอียดอยู่แล้ว เราคิดในใจได้ว่าโอเคตรงเนี้ย มันวิ่งอยู่ระหว่าง 10 ถึงลบ10 แต่อันนี้มันไป infinity เนี่ยนะดังนั้น constant ส่วน infinity ก็ตอบ 0 นะครับ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เช่นกันนะ constant ส่วน infinity ก็ตอบ 0 บวก 5 ดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็นแค่ 0 คูณกับ1ส่วน5ซึ่งก็ตอบ 0 ตามปกติก็เลยจบนะ ข้อนี้ตอบ 0 คราวนี้ถ้าเรามันต้องแสดงวิธีทำอย่างละเอียดเนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับ squeeze theorem นะครับ ตรงเนี้ย นะว่าเราทำแบบ ข้อที่ผ่านมาตรงที่ sin x อยู่ระหว่างลบ1กับ1นะครับ พอ 10 คูณเข้าไป ก็อยู่ระหว่างลบ10 กับ 10 แล้วก็พอเราอยากเอา x กำลัง3หานี้เนาะมันจะได้เหมือนกัน มันก็เป็น 10 sin x นะครับ ส่วน x กำลัง3ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ใช้ได้สำหรับทุก x ที่มากกว่า0อยู่แล้ว แล้วเราก็บอกว่าดูลิมิต ของตัวนี้นะครับ ก็ลบ10ส่วน infinity ก็ตอบ0นะครับ ลิมิตของอีกตัวหนึ่ง10ส่วน x กำลัง3เนี่ย10ส่วน infinity ก็ตอบ0แสดงว่าเรามีลิมิตตรงนี้ก็ตอบ0ลิมิตตัวนี้ก็ตอบ0ก็เลยได้ว่าลิมิตตัวตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็ตอบ0ด้วยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วผมก็เลยรู้ว่าตรงนี้ลิมิตตอบ0นี้เป็นต้น แต่ตอนนี้ตรงนี้คือผมแสดงวิธีทำแบบ เหมือนคิดเลขเร็วๆเนี่ย เช่นโจทย์เป็นแค่ multiple choice หรือว่าการเติมคำตอบเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องเขียนตรงนี้ แต่ถ้าต้องแสดงวิธีทำก็เขียนตรงนี้บอกซะหน่อยนะว่าทำไมรู้ว่าตรงนี้เป็น0นะ ส่วนตรงนี้ใส่0ได้เลยนะ เพราะว่ามันตรงกับทฤษฎีบทที่ผมเคยสอนไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ใส่5ได้เลย ใส่1ได้เลยอย่างเงี้ย ใส่0ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอบ0เรียบร้อย ก็คือจบ squeeze theorem แค่นี้นะครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเองด้วยนะครับ ตามนี้อ๋อผมลืมกดเล็กให้จดนะครับแป๊บหนึ่งใครจดไม่ทันนะครับ นี่กด pause หน้านี้ไว้แล้วก็ จดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนย้อนหลังให้นะครับ อันนี้ก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ ย้อนหลังนะเผื่อใครจดไม่ทัน นะครับ กด pause ไว้แล้วก็จดหน้านี้ อันนี้ก็เช่นกันเนาะ อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ บางทีผมลืมสอนไปเรื่อยๆ แล้วก็ลืม เว้นช่วงให้นักเรียนจดนะครับ มันเป็นสอนแบบอัดคลิปไม่ได้สอนในห้องก็เลย ใครบางคนก็จดช้า บางคนก็จดเร็วนะครับใครจดช้าเนี่ยกด pause เอานะครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ อันนี้มันหน้าแรกๆ น่าจะจดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว โอเค ใครจดไม่ทันกด pause นะครับนี่หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 นะครับ หน้า 5 นะครับ แล้วก็หน้า 6 อันนี้อันสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นแบบฝึกหัดร่วมโจทย์นะครับ ผมถ่ายรูปมาจากในหนังสือนะครับใคร อยากทำโจทย์เพิ่มนี่ดูในรูปนี้จดโจทย์ไว้นะครับ แล้วก็ ลองเอาไปทำเองนะครับ แล้วก็ตรวจคำตอบเองไปก่อนก็ได้นะครับ นี่อันนี้คำตอบ เดี๋ยวผมพอผมมีเวลาผมค่อยมา เฉลย วิธีทำอย่างละเอียดให้ดูลงใน YouTube นะครับ ตอนนี้นักเรียนจดโจทย์ แล้วก็ลองเอาคิดเองก่อนทีละนิดทีละนิดทำเป็นการบ้านไปนะครับไม่ได้ต้องส่งนะ เพราะว่าไม่ได้ตรวจการบ้านอยู่แล้วให้นักเรียนรับผิดชอบเองนะสำหรับการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีโจทย์ให้แล้วนะครับ แล้วก็มีคำตอบไว้ให้ตรวจแล้ว นักเรียนก็เอาไปคิดเองทำเองตรวจเองไปก่อนนะครับ ตามนี้ ดังนั้นก็ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพอมีเวลาผมก็จะเอา เฉลยมาทยอยทำลงไว้ใน YouTube ทีหลังนะครับ จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ